เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันศุกร์ที่ สอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ ให้อภัยและลืม ข้อพระคำหลัก มัทธิว บทที่หกข้อที่สิบห้า สิบห้า แต่ถ้าพวกท่านไม่ให้อภัยการล่วงละเมิดของเพื่อนมนุษย์ พระบิดาของท่านจะไม่ทรงให้อภัยการล่วงละเมิดของพวกท่านเหมือนกัน อ่านพระคัมภีร์ ปฐมกาล บทที่ห้าสิบข้อที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด พวกเจ้าจงพูดกับโยเซฟอย่างนี้ว่า พ่อขอให้เจ้ายกโทษบาปของพวกพี่ชายและความผิดเนื่องจากการร้ายที่พวกเขาทำต่อเจ้า บัดนี้ขอท่านโปรดยกโทษบาปของพวกผู้รับใช้ของพระเจ้าของบิดาท่าน โยเซฟร้องไห้เมื่อพวกพี่ชายพูด สิบแปด พวกพี่ชายก็พากันมาค้อมตัวลงต่อหน้าโยเซฟแล้วว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นพวกผู้รับใช้ของท่าน สิบเก้า โยเซฟจึงบอกพวกเขาว่า อย่ากลัวเลย เราเป็นดังพระเจ้าหรือ ยี่สิบ พวกท่านคิดร้ายต่อเราก็จริง แต่ฝ่ายพระเจ้าทรงดำริให้เกิดผลดีดังที่เป็นอยู่วันนี้ คือช่วยชีวิตคนเป็นอันมาก ยี่สิบเอ็ด ดังนั้นเวลานี้พวกพี่อย่ากลัวเลย เราจะบำรุงเลี้ยงพวกพี่ทั้งพวกลูกๆของพวกพี่ด้วย โยเซฟพูดปลอบโยนพวกพี่และพูดให้พวกเขาอุ่นใจ เนื้อหา การให้อภัยเป็นการกระทำโดยมีสติสัมปชัญญะซึ่งหมายถึง การละทิ้งความปรารถนาที่จะแก้แค้น พระเยซูทรงอับอายและเสื่อมเสีย แต่พระองค์กลับให้อภัยและอธิษฐานเผื่อผู้ที่ทำผิดต่อพระองค์ ในความเป็นจริง พระเยซูยังคงทรงวิงวอนแทนมนุษย์ต่อพระเจ้าในสวรรค์ โรม บทที่แปดข้อที่สามสิบสี่ สามสิบสี่ ใครจะเป็นผู้ลงโทษอีก พระเยซูคริสต์หรือ ผู้สิ้นพระชนม์แล้ว และยิ่งกว่านั้นอีกพระเจ้าทรงให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย พระองค์สถิต ณ เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า และทรงอธิษฐานขอเพื่อเราด้วย ผู้คนส่วนใหญ่มักเชื่อว่าแม้ว่าใครก็แล้วแต่จะให้อภัยผู้ที่ทำผิดได้ แต่พวกเขาไม่สามารถลืมความผิดนั้นได้เลย หากท่านสนับสนุนแนวคิดนี้ นั่นหมายความว่าท่านไม่เข้าใจพลังของการไถ่บาป เมื่อพระเยซูถูกตรึงบนไม้กางเขน นักเทววิทยาบอกว่าพระองค์สามารถเรียกทูตสวรรค์นับหมื่นมาปกป้องพระองค์และทำลายโลกได้ แต่พระองค์เลือกที่จะอธิษฐานเผื่อพวกเขาว่าพระเจ้าจะทรงอภัยบาปของพวกเขา นี่กลายเป็นกลยุทธ์สำหรับผมที่จะรักษาความเจ็บปวดใดๆได้อย่างรวดเร็ว เมื่อมีใครทำสิ่งที่เลวร้ายต่อผม แทนที่จะโกรธ ผมจะร้องไห้ต่อพระเจ้าในการอธิษฐาน จากนั้นจึงเริ่มอธิษฐานเผื่อคนนั้นด้วย ยิ่งผมทำสิ่งนี้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งลืมความผิดได้ง่ายขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป ท่านยังสามารถซึมซับวัฒนธรรมนี้ได้อีกด้วย เมื่อท่านทำเช่นนี้ ท่านจะให้อภัยและลืมความผิดได้ง่ายขึ้นมาก ประเด็นการดำเนินการ การให้อภัยความผิดจะง่ายขึ้นเมื่อท่านอธิษฐานเผื่อผู้ที่ทำให้ท่านขุ่นเคือง